สวัสดีครับ เอฟ ซี น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนะครับ วันนี้เช้าวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรามาดูสวนยางของอาจารย์ต้นเองนะครับ ให้มาดูว่ายางสภาพที่ปกติสวนอื่นเขาจะโค่นแล้วนะครับ นะฮะ ปีที่แล้วนี่แทบจะไม่มีสักหยดเลยนะครับตอนนี้บำรุงด้วยน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นและดินหมักอาจารย์ต้นนะครับ นี่นะฮะ ยิ่งหนาวยิ่งออกนะครับ หลายๆท่านถามไถ่มาว่า น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนี่มียาเร่งผสมไหมตอบได้เลยนะครับไม่มีครับมีแต่รักษายางหน้าตาย จากเกิดที่ยาเร่งเยอะนะฮะใช้ยาเร่งเกินไปนะครับ ก็มาลองมาเปิดใจใช้น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นดูนะครับแล้วก็ดินหมักอาจารย์ต้นนะครับ สวนที่ใช้ยาเร่งจน ไม่มีน้ำยางแล้วนะครับผม จะให้ดูนะครับ เวลาเราพ่นน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นหรือทาดินหมักเข้าไปนะครับ แผลตรงนี้มันจะใหญ่มากนะครับตัวแรกมันปิดเห็นไหมรอยปิดนะฮะ อีกสองปีก็กลับมากรีดได้นะครับตรงนี้ ส่วนใหญ่ที่เรากรีดก็จะเป็นกรีดหน้าที่มันพอจะมี กรีดได้นะครับ ที่มันรอยบากรอยแผลเนี่ยก็คือ มันดูดิตรงนี้มันตะปุ่มตะป่ำนะครับคนกรีดก็เก่งนะครับ เพราะว่ามัน มันมันไม่มีหน้าเรียบให้กรีดนะครับเนี่ย ไม่แน่ใจว่ากี่มีดนะครับ อาจจะสัก สามมีด สี่มีดนะครับแต่ยางสภาพนี้นะฮะดูดิฮะอันนี้รอยดินหมักนะครับน่าจะไม่ได้ทาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ ถ้าขยันทาเนี่ยนะ ดีกว่านี้เยอะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอะไร ดูต้นนี้ดิครับ ต้นนี้มันหัก เนี่ยหักไม่มีใบไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าก็ ทำหน้าที่จน สิ้นชีวาไปแล้วกันนะครับนี่นะฮะ นี่ดูนะครับเนี่ย ไม่มีอะไรนะครับเนี่ย ก็กรีดอยู่นะครับ หักปีปี ปีเมื่อกี้นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไปลองกรีดดูหยดอยู่นะครับเนี่ยลูกน้องผมไปกรีดอยู่เนี่ย เนี่ยนะฮะได้เป็นถ้วยเหมือนกัน ทำงานจนสิ้นชีพไปเลยนะครับ นี่นะฮะ รอยดินหมักรอยน้ำหมักนะครับ โอ้ดูต้นนี้เนี่ยครับต้นไม่ใหญ่ต้นนี้ดูสภาพ แต่จะให้ดูว่า ยางสภาพอย่างนี้มีน้ำยางได้แค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรมากครับ นี่เนี่ยแก่นไม้นะครับเดี๋ยวปีหน้าก็ปิดนะฮะ ถ้ายางท่านดีอยู่แล้วนะครับ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ กรีดได้เยอะนะฮะเป็นเท่าตัวนะฮะนี่ สังเกตว่าเนี่ย ผิวมันจะมีความแดงที่มีออร่านะครับ รอยรอยปริออกนะคือเขาสร้างเนื้อไม้ได้ไวนะครับ เห็นไหมฮะ สีแดงมีออร่าเหมือนคนนะครับ หน้าแดงมันก็มีแรงนะฮะ กินข้าวแซ่บๆกินข้าวอร่อยๆสำหรับแผลนี่บางทีมัน จำเป็นต้องกรีดสองแผลเพราะว่า พื้นที่มันน้อยฮะต้องรวมกันนะครับพื้นที่ในการกรีดอะครับ ตะปุ่มตะป่ำมันเยอะครับเนี่ยตัวนี้ก็แก่นไม้ข้างในก็คือแกนแกนไม้นะครับ นี่นะแกนไม้นะครับ นี่สังเกตว่ามีออร่านะครับ เนี่ย การใช้น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนะครับ โอ้ตัวนี้เล็กนิดเดียวเอง นะฮะ ดู สภาพอย่างนี้มีน้ำยางได้นะครับ แล้วยางท่านดีๆเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ มันจะเพิ่มขึ้นเป็น เท่าตัวนะฮะแต่ว่ามันจะค่อยๆเพิ่มนะครับค่อยๆเพิ่มเดือนนี้ เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ สาม ครั้งแรกอาจจะเพิ่มสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จน เป็นเท่าตัวได้นะครับอธิบายไม่ถูกนะครับมันจะค่อยๆเพิ่มมันจะไม่เหมือนยาเร่งนะครับ ทาวันนี้ออกพรุ่งนี้เยอะเลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับแต่สำหรับน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้น และดินหมักอาจารย์ต้นเนี่ย มันจะค่อยๆเพิ่ม ขึ้นมานะครับสำหรับการเพิ่มปริมาณนะครับ แต่จริงๆจุดขายนะฮะ เมนไอเดียหรือจุดขายของน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นคือรักษายางทรุดโทรมนะฮะให้กลับมากรีดได้ต่างหากครับ นี่ฮะแต่สำหรับสายเพิ่มผลผลิตมันก็เพิ่มผลผลิตได้ครับ เพราะเขาสร้างเนื้อไม้ได้ไวครับแล้วก็เพิ่มจำนวนท่อน้ำยางนะครับ นะฮะแต่สิ่งสำคัญนะครับที่บางทีไม่ได้ย้ำทุกคลิปนะครับ น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้น ถ้าเปรียบเหมือนอาหารคนนะครับ มันก็คือ นมเปรี้ยวหรือวิตามินรวมนะครับ น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นหรือดินหมักอาจารย์ต้นนะครับ แต่อาหารอาหารหลักของคนจริงๆคือข้าวปลานะครับ ข้าวปลาก็คือปุ๋ยคอกกับปุ๋ยเคมีนะฮะมันต้องควบคู่กันนะครับ ปุ๋ยคอกก็สำคัญนะครับปุ๋ยเคมีก็สำคัญไม่แพ้ปุ๋ยคอกนะครับ เพราะว่ามันเหมือนหยินกับหยางนะครับปุ๋ยคอกกับปุ๋ยเคมีนะครับ ต้องใช้ร่วมกันนะครับปุ๋ยเคมีคือธาตุอาหารนะครับปุ๋ย ปุ๋ยคอกก็คืออินทรีย์วัตถุที่จะจับ ปุ๋ยเคมีให้ตรึงให้อยู่ให้ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันต้องควบคู่กันนะครับทางใดทางหนึ่งก็ไม่ได้นะครับระหว่างปุ๋ยคอกกับปุ๋ยเคมีนะครับผม ดูสภาพนะครับ ปางตายทุกต้นนะครับ โอ้ยอันนี้กี่อันเนี่ยกี่โป๊ะเนี่ย <laughs> กรีดได้ก็กรีดไปเลยนะครับผม ยิ่งหนาวยิ่งออกนะครับ ถ้ายาเร่งหนาวหนาวไม่ค่อยออกนะครับบางทีมีแต่น้ำเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมผมจะให้ดูมันยังหยดอยู่นะครับเขาน่าจะกรีด เขาน่าจะกรีดอ่า ตั้งแต่ตีหนึ่งหรือเปล่าตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ย ดูต้นที่หยดแล้วกัน ว่าความเข้มข้นมันจะขนาดไหน โอ้ หนึ่งโป๊ะนะครับเนี่ยหนึ่งหนึ่งมีดนะครับดูดูความเข้มข้นดูมือผมแล้วกัน ดูที่มันหยดนะเห็นไหม แทบจะไม่มีน้ำเลี้ยงเลยนะครับ ดูสภาพยาง ดูสภาพยางนะฮะ ดู กรีดสองแผลนะครับเพราะว่าบางทีมันหาที่กรีดยากครับ แต่สภาพอย่างเงี้ยมีน้ำยางได้ท่าน ดูดิมันเป็นยางสอยฮะ สภาพอย่างนี้มีน้ำยางได้ท่านก็ พิจารณาตามเหตุปัจจัยก็แล้วกันเนาะ เอาคลิป ไปพิจารณานะครับว่าลองเปิดใจใช้ดูครับ เพราะว่ายาง สภาพท่านที่ปางตายนะครับก็ลองมาใช้ดูนะฮะ ให้ดูแต่ละต้นนะความเข้มข้นนะครับ เนี่ย เนี่ยเข้มข้นมากครับ อันนี้ถ้วยถ้วยนี้นี่ก็คือ มีดหนึ่ง ดูดิครับ ดูสภาพครับปางตายทั้งนั้นนะฮะสวนผม ถ้ายางที่ท่านดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับมันจะโคตรดีไปเลยนะครับ อันนี้คาบคาบคือคาบดินหมักนะครับแต่น่าจะไม่ได้ทาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ ก็ไม่ได้ทาตลอดนะครับ ไปดูสภาพดิ สภาพยางสอยก็คือมันไม่มีน้ำยางข้างล่างแล้วใช่ไหมครับ เขาก็เลยสอยข้างบนนะฮะแต่น้ำยางมาจากไหนนะครับ ความมหัศจรรย์นะฮะของน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนะครับ ดูนะครับ โอ้นี่จะล้นแล้วมึงเนี่ย โอเคนะครับดูสภาพไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ